ตัดเร็ว พกพาง่าย แบตอึดใช้งานได้นาน ต้องนี่เลยเครื่องตัดหญ้าแบต Vergin ความเร็วรอบ 20,000 รอบต่อนาที ความจุแบตเตอรี่ 1,500 มิลลิแอมป์ตัวเครื่องปรับความยาวได้ถึง 130 เซนติเมตร น้ำหนักเบา พกพาได้สะดวก ปรับองศาการตัดได้ถึง 3 ระดับ มีระบบ safety การหมุนใบพัด ใช้วัสดุอย่างดี มีคุณภาพ ตัดหญ้าก็ได้ ตัดกิ่งไม้ก็ดี ใช้ต่อเนื่องไม่มีสะดุด ตัวนี้เอาอยู่ครับ พิเศษออปชั่นเสริมล้อเข็นตัดหญ้า ไม่ต้องยกให้เปลืองแรง แค่เข็นเข็นก็ตัดได้สบายๆ แลกซื้อเพียงชุดละ 250 บาท อุปกรณ์ในชุดให้ไปเลย ราคา 1 ชุด 790 บาท พิเศษ 2 ชุดเพียง 1,490 บาทเท่านั้น สนใจสินค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับ